สบายดีจ้าป้าลุง น้องเมฆอันมาปลุกแม่น้อยมาหลิ้นนำ
มาเล่นนำแม่เฒ่า
ปีนฮั้วมาเองเลยพี่น้องเอ้ย
กูกูกูชะ กูกูกู เฮาลุกบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ลุกเพิ่นฮ้ายเด้นี่ เพิ่นให้นอนคว่ำหน้า เพิ่นว่า ไปก่อนเด้อ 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 ไปก่อนเด้อเมฆเอ้ย ไปก่อนเด้อเมฆเอ้ย สิห่มผ้าให้กูได้ ทองสิห่มผ้าให้กูได้นี่ เอาไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ มาหาเอื้อยนัด จุดเอื้อยนัดนี่ แพงเด้อบักหล้า เอาเด้อ เด้อ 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 แพงเด้อ แพงเด้อ คนหล่อเด้อ แพงเด้อ เด้อ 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 เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดบ่ เพิ่นให้กูนอนได้ทองเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งทอง
นี่
เอ้า สิลุกขึ้นบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เด้ เออ เพิ่นอยากเล่น เออ โน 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 เอาก่อนเด้อ ลุกก่อนเด้อ ลุกก่อนเด้อ ลุกได้ ลุกบ่ได้เด้อ ข่อยนี่เด้ บ่ได้ทอง เด้ทอง ทอง เพิ่นเฮ็ดแนวใดทองเอ้ย ลุกก่อนเด้อ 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 นั่งขึ้น
แล่นไปคืนเลย
แพงเด้อ แพงเด้อ คนอันนี้แพงเด้อ ดินก็จะแพงแต่ว่า เนาะ ข้ามฮั้วเองบ่ทอง
ข้ามฮั้วเอง
ข้ามฮั้วมาเองบ่ โอ้ย บักหล้าเพิ่นข้ามหาพ่อเพิ่นบ่
ลุกนั่ง แม่น้อยลุกนั่ง
ลุกก่อน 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 โอ้ย กูลุก มันกูตายเลย โอ้ย บักหล้านี่เนาะ บักหล้าเมฆนี่บ่ให้แม่เฒ่าน้อยลุกเลย สะบดบ่นอนเพิ่น เพิ่นสิห่มผ้าได้ทอง เออ สิลี้ได้บัดนี้ได้ฮะ
อันดึงๆ เอาผม
อ่ะ เฮ็ดจังซี่บ่
อันนี้อ่ะ
ให้เฮานอนแบบนี้เพิ่นสิเล่นเพิ่นว่า เออ ลุกก่อน ลุกก่อนบัดนี้ เนี่ยนะ ถืกใจมันได้เฮ็ดแบบนี้ฮะ โอ้ย เพิ่น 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 เพิ่นเลยเคยเล่นกับแม่เพิ่นนั่นเนาะ หยอกเนาะ ทอง ทองหยอก ลี่ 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 พอ พอ ไป ลี่ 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 มา
อย่าจื้อ
จะเอ๊ะ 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 ไป โอ้ย
จะเอ๊ะ
ลี่ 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 นอนลี่บอมนี่เลย เฮ้อ อันใดทองเอ้ย ทองเอ้ย เบิ่งได้กว่าทอง จักนาทีละทอง
5 กับ 2
เออ ถ่ายหลายๆ แล้ว อื้อหือ เอื้อยนัดมาเลยก็แล่นหาเอื้อยนัดได้นี่เนาะ
เมื่อวานนี่เคาะประตูเปิงเปิงเปิง
ฮะ
เด้ ไผมานะ บ่แม่นอันนักเนาะ
แม่นบ่ อ่ะ ช่วยๆ ไปช่องนี้คนรอ เอ้ย แพงเลย แพงเด็ก เด้อ ไอ้นัดมาแล้ว ไอ้นัดมาแล้ว
ไอ้นัดไป ไป
ไอ้นัดมาแล้ว ไอ้นัดมาแล้ว นัดมาแล้ว อันนี้ไอ้นัดมาเลย เฮ้ย เด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ ทองเอ้ย กูไปไสบ่ได้ <laughs> มันอยากเล่นกับไอ้เฒ่าน้อยพี่น้อง ข้ามมาเองได้พี่น้องเอ้ย เล่นข้ามมาเล่นเองได้คนนั่นเลยนะ คนตุ้ยนุ้ยนี่นะ คนตุ้ยนุ้ย อันนี้เนาะ บักหล้าเนาะ เออ เอา
เต็งขาเบิ่งหนึ่ง
เมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ นั่ง นั่ง เออ โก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  เด้ เด้ ห้องไอ้นัดเด้อ
ใส่เสื้อเอื้อยลุงบ่
มาหาไอ้นัด ไอ้นี่
มันใส่เสื้อเอื้อยลุงบ่
ขึ้นมาเคาะห้องเจ้าไอ้นัด เด้ เด้
เพิ่นจะเข้าห้องเฮา
เนี่ย ข้าวมันไก่ ไปเอาข้าวมันไก่ให้น้องกินนำไป เด้ นัด นัด อุ้มน้องแน่ เด้ มันจืดเลยเด้ เด้ เอ้ย หาไอ้นัดเคาะประตูห้องมาเลย
มาเลย มาเคาะเลยประตู
เออ เคาะประตูห้องไอ้นัด แพงเลยบักหล่า เอ้ย หล่อเลย
ของข้า ของข้า
นัดเนาะ คือจีนน้อยเนี่ยนะ เพิ่นเบิ่งหาโต
บาย
ไปกินข้าวกับน้องไป
ดึงเนี่ย ไป ไป
เขานอนไปสั้นเลยมันมา อย่าน้องนะ ให้น้องขี่รถ
เหนื่อยแล้ว
เอา ดึงกูไปได้ชูเอ้ย
ไม่อยากให้เจ้านอน
เออ นอน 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 นอน
นอน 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 ลงอ่ะ
เออ
นอนดีๆ มันบอก
มาทีใดมันมาหากู
มันบอกให้นอนดีๆ ให้นอนเที่ยง
เออ มันอยากหยอกพี่น้องเอ้ย เมฆหน่อยเขาแพงเลย แพงเลย
ใส่เสื้อเอื้อยอยู่บ่ฮะ
ใส่เสื้อไอ้ลุงบ่นี่บ่ แม่นบ่เสื้อไอ้ลุงฮะ
เจ้านอน
นอน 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 โอ้ย นอนเมื่อยเด้ มาม่ำข้าว ปาไปกินข้าว ปะ ปาไปกินข้าว
ไปลงลูกไป
ข้าวมันไก่เนาะอ้ายเนาะ ไปกินข้าวมันไก่ปะแพง โอ้ย แพงเลย กินข้าวมันไก่เนาะ ป้าบ่นอนสักมาเด้อ นัด ไป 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 เอาข้าวมันไก่ให้น้องกินไหม
ลงไปหลุมแล้ว
กินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ แล้วก็ข้าวมันไก่ เอ้ย ไปตักข้าวมันไก่มาให้มันกินเด้อสูเอ้ย แม่เฒ่าน้อยเฮ็ดข้าวมันไก่ได้ กินข้าวมันไก่ได้เมฆเอ้ย เมฆน้อยคอยรับเอ้ย
เมฆ
แพงพี่น้องเอ้ย โอ้ย แพงเด้บักหล่านี่ โอ้ย แพงเด้
ลงหลุมแล้วบัด ดึงจะลงหลุมบัด
ไป ดึงลงหลุมนี่บัดนี้ ฮ้อนตีน หามานะ ฮ้อนตีนมา แม่เฒ่าอุ้มมา
บัวเพิ่นสิพาไปใส่เนาะ
บักหล่าลงมาท่อง
เดี๋ยวสิดักเครื่องคายไปหน่อยพี่น้อง นี่น้ำส้มเคยรีให้น้องเมฆเย็น
น้ำส้ม น้ำส้ม นี่
นี่ นี่น้ำส้ม
เอาจอกมานั่งลง มีน้ำส้มไหม
เดิน
เอาจอกมาให้น้อง
ขานตีน หาบัวเอาบัว
เอากันนี่เด้ เงินทอน 5,000 เนี่ย ยังไม่ทอนเอาลูกอ่ะ เออ
กินน้ำส้ม
เออ อ่ะ กิน กินน้ำส้มนะกินเลย โอ้ยกูจู เอางั้นจะเอาเมียนี่ก่อน
อยากลงเป็นขวดเลย
เอา อ่อนมันหลายมันสิพอเอายกบัดนี้ยกเลย
<laughs> อย่ากวด
เอาแล้วบัดนี้
หา
<laughs> เอาตัวนี้บ่เอา
อยากเอาตัวใดไปสองอย่าง
เอาตัวใดสองอย่างนี่
เอาเลือก
ให้ไอ้คิดกัน เลือกเอาไดเลือกเอา เลี้ยวบังขวดอีกได้คิงเอ้ย
สบายดีจ้า
เลี้ยวบังขวดอีกได้
ให้เทใส่อีกบ่จัก
แยง อยากพากูขึ้นบนนอน
หลีก้น
เออจะไปเล่นก้น <laughs> มันเห็ดนะมึงบอก
บอกบริเหตุนะ
ว่า
เห็นมันหลีแต่นำมีนัดหลีก้น
เออเลยเล่นได้ไอ้นัดได้ เล่นก้นได้เลยอยากเล่นก้นคนได้ผมหมอนี่ได้
<laughs>
หน้าแดงหุ่นๆเนาะ หายเลยเอา กินหายเลยกินกันดิ เอามามัมนี่ก่อนกินน้ำส้มกันลูก โอ้เก่งเก่งเก่ง
แล้วดูแล้ว
ดึงไปใส่อีกก่อน
ได้แล้ว เข้า
ไปใส่ดินี่ไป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  อันนี้ก่อนเอากินก่อนกินก่อน ให้กินน้ำส้มก่อนพี่น้อง อันนั้นขนมบ่มีเลยบ่มีขนมให้กินเมฆเอ้ยคันมีให้กินดอกจะไปไหนกิน
ฮะ
มะนาวแล้วเบิ่งกันเดี๋ยวมันบ่มี
ฮะ
มะนาวแล้วเบิ่งแล้วบ่มี
เออบ่มีมันสิซื้อให้อันบักอันนี้บ่ซื้อบักเมฆน้อยบ่ เออสิซื้อมาปลามาอยู่โอ้กินหลายเก่งเอ้ยบักหลากูเก่งเว้ย กินได้ไหมกิน เอา
ไปทาวันเอาใครประตูเอามา
บ่เออแพงเด้ ใครมันมาเล่นแม่กระบาดมันเนาะมาเล่นอะไร
บางมื้อบ่ให้มาก็ข้ามหัวมาเลย
มันสิข้ามหัวมากับกระบาดเนาะต้องก็อันนั้นคิงเลยมึงอย่าพาน้องมาหาเลย ไปตัดผมแห้งหล่อเนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรก็ข้อเอ๊ะ อาเถยตายแล้วตัวนี้
กินเบิดบริสุทธิ์เลย
เออมัน อะไรอะแพงเด้ แม่เพิ่นโทรหาอยู่
ว่าไง
โทรหาข่อยโทรหากันผู้มื้อ
เป็น
เออหั่นเด้โอ๊ยเพิ่นกินเองเพิ่นพุ่นแซ่บที่เพิ่นนั่น นั่น งานพุ่นฟ้าเด้อเยอะพี่เอ้ย ว่าจีนน้อยเอ้ยเฮาจีนน้อยให้เพิ่น
แคนนะเขียนบิ๊กใส่เบิ่งสองเบื้องเลย
หน้าแดงหุ่นๆ
โอ้ยแม่โทร
พี่ทอด แม่อ้นเด้
มาไอ้ลบหนา แม่โทรมาบริสุทธิ์
บ่มันบ่สนใช่ปะ
ลบหนาเจ้าอีก
มันอยู่นำไผสังมื้ออยู่แพงน้ำตู้พุ่นเลยเนาะ
อยู่น้ำเฮาเห็นไหม
มันเตามอนเด้
ติ่ง ไปทำวันเราไปตลาด
บ่ เงินเดือนออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้วเงินเดือนโอ้ยบักหล่าคำแพงหัวใจเด้นี่หัวใจพ่อเออหัวใจไม่เท่าได้นี่ไหนแพงเด้อนะ
มันวันที่ 24บอก
โอ้ยแพงเด้อ
เออวันที่25
เออมื้ออื่นเสาหาเงินเดือนออกก็ได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย100 กว่าเหรียญหนึ่ง โอ้ย
งานนี่บอกกินหลาย
ให้เลย
เพราะว่ากินนมไปนำนอนนอนทางกระตือน
เลย บ่
อืม
มันกินนมเข่าเนี่ยมันกินลายอยู่บ่เข่ามันใหญ่อยู่ได้แต่นี่
ได้เข้ากัน
ใหญ่เป็นใหญ่อยู่ได้นี่ มาพี่ไอ้เด้เอ้ยนัดมาเร็วเอ้ยนัดมาเร็วนัดมาเร็วลูก
ยัง
ขึ้นหาไอ้นัดมาลูกเอ้ยหาไอ้นัดมาลูกห้ามที่ห้าก็ได้นั่น
อันนี้มา กินหลายบ่ได้เลย
น้องกินไรบ่ได้ได้อิ่มเลยได้นัดเลย ไม่ได้เห็นเลยนัดแน่เบื้องหน้าได้ แน่เบื้องหน้าเบิ่ง
ดมก้น ดมก้นเขา
ดง บักหล่าเอ้ยกะว่า
หาอีกบ่ ดวงแตกอีกได้
ยามัน พวกมันจะพูดไปเลย
สิโอเป็นพาเลยอ่ะ
กระสั่งมันโอ้โอ้เฮียเฮีย
ทางหัวกินดีๆ
กินดีๆลูกหล่ะอ๋อต้องอ้าปากใส่
กินบดจัก
เอาหมดซะแล้ว เอาทอง น้องเฮ็ด เอามันไก่ เล่นนัดเจียบแซ่บบ่นัดห่าน แซ่บไอ้นอกไข่หุงหั่นเนาะ
จับอยู่
แซ่บอยู่
ได้ไก่
อยู่ในตู้พอแล้วไก่ขาเดียวเลย
ในตู้
พออยู่ดอกกินไม่ยั้งบ่อันน่ะบ่ส่งมึงอะบ่
หอยอ่ะมันเลิง
คือเป็นในนั้นนะฮะ
มันเลิง
น้ำซุปอันนะฮะ นั่นสิฮะ
หลาย
ตากำหน่วยละ
หลายสิฮะก็ได้ลูกเอ้ย แม่ก็ ถึกจังนี่ นี่
ตามประตู
บ้าหัวโนเลยโอ้ยลูกกูสิฮะ
ซักวางอันทำมอนไป
โอ้ยบ่แม่นให้แค้นพุ่นน่ะหัวนี่
ตาม
ให้ก็จะดีกับแค้นผู้บ่นี่ บ่มีกุญแจรถ
มันโนเลย
บ่มีกุญแจลูก ไปใส่สิไปใส่ หล่อจะไปใช้บ่หล่อบ่ แซ่บบ่ทอง
ไปเลยอ่ะก็ได้
เออ มึงเล่นเจ็บแซ่บก็อีกทีสองคน น้อยกินเนาะ เฮ้ย กูสิหักเลยสูบักเมฆสู สิหักเลยพี่น้องเลย
กินลายค่ะ
ห่าน อิ่มลายเนาะนุ่มและเนาะลายเนาะ
นมแล้ว
ตะเข่าด้วยสัตว์
เขาก็กิน
กินข้าวบักหลาหัวโนเลยพี่น้องเอ้ยนั่น หัวโนเลยบักหลานี่บักหลานี่หัวโนเลย หัวโนบ่เมฆบ่บักหลาบ่ ฮะ เขามาซื้อง้อซื้อคนเขาจะโอ้ยลูกกูสิหักแล้วสูเอาแล้ววันนี้ทิ้งเอาเสียอะไรดีบัดนี้ จ้อยเอื้อเอื้ออยู่
เอามือจกคอ
น้ำผม เอามือล้วงคอจนพอแล้วจะอยากหักนั่นโอ้ย
อ้วกใส่บ่เลย
เดี๋ยวอ้วกจะไปเข้าด้วยกูข้านอาบน้ำ อ๋อโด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  โดโดโด เขาได้ พอแหละทอง